ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวพิธีกรเองค่ะ รู้เต๋าแต่ไม่เข้าใจไม่ใส่ใจไม่ศึกษา ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่สนใจที่จะศึกษาอย่างจริงจัง คิดเอาเองว่าตัวเองรู้แล้ว คิดว่าไร้สาระ จิตใจไม่ยอมเปิดรับ คิดต่อไปอีกว่า อาจารย์เจ้าเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอนเรา เรารู้แล้ว คิดไร้สาระไปเรื่อยเปื่อย อยู่มาตัวเองก็จะมีอาการคล้ายๆอัลไซเมอร์ค่ะ หลงหลงลืมลืม บางทีขับรถกลับบ้านเนี่ย เลยซอยบ้านบ่อยครั้งเป็นไปตลาดขับรถไป แต่นั่งรถเมล์กลับอะค่ะ เป็นเอาถึงขนาดเนี้ยค่ะ ก็เลยขืน คือจนแบบเพื่อนๆถามว่าเธอเป็นอะไรอ่ะ บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันหลงหลงลืมลืม บางทีจะไปแบงค์ถือเงินไปเอาเงินไปวาง พอนึกได้อีกทีนึงเงินก็หายไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่โชคดี ยังพอมีบุญอยู่บ้างได้ศึกษาได้มาศึกษา เอาจริงเอาจังกับตัวเอง เต้นรำรำมวยกายบริหาร เล่นอยู่พักใหญ่ ไม่คิดว่าไอ้โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ย จะหายไปราวกับอัศจรรย์ไม่กลับมาเป็นอีก จนทุกวันนี้ค่ะ ไม่คิดว่าการออกกำลังกายจะสัมพันธ์กับโรคที่เราเป็น พอนึกถึงท่านอาจารย์เจ้า ซึ่งเป็นผู้รังสรรค์ท่าต่างๆและนำมาถ่ายทอดให้พวกเรา พอนึกได้ น้ำตาไหลออกมา แบบในขณะนั้นบอกความรู้สึกตัวเองไม่ถูกว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา นึกถึงอาจารย์เจ้าในขณะนั้น อยากจะเข้าไปกราบเท้าขอโทษท่าน และสารภาพความคิดที่ไม่ถูกต้องให้ท่านฟัง แล้วก็สำนึกบุญคุณของท่านเหลาจือ ที่ทำให้พวกเราได้ศึกษาเต๋ามาจนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้บอกตัวเองตลอดเวลาว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ขอเดินตามเต๋าเท่านั้น แล้วก็จะสอนให้ลูกหลานได้สืบสานส่งต่อ รุ่นต่อรุ่น ทุกวันนี้ตัวเองก็ขึ้นลงเชียงใหม่ ก็อยากให้มีสถานที่ปฏิบัติที่ถาวร จึงหาสถานที่ฝึกปฏิบัติ ที่มั่นคงถาวร ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ก็ไปเจออยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำเร็จแน่นอนขอให้พวกเราช่วยกันเป็นกำลังใจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ รักทุกท่านค่ะ